สนุกมากครับกับกองถ่ายแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆหลายคนครับ
สู้กันมาหลากหลายชีวิตนะคะ
เต็มที่มากเลยนะคะ
ทำงานเรื่องนี้มีความสุขมากครับ
ทำงานด้วยแล้วก็สบายใจสนุกสนานใช่ไหมครับ
ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ
ตั้งแต่เล่นละครมาผมไม่เคยเห็นละครเรื่องไหนปิดกล้องได้เลยเท่าเรื่องนี้เลยครับ
เป็น friendly แล้วก็เป็นกันเองมากค่ะ
นี่เลยต้องใช้คำนี้เลย
ไม่มีวันลืมแน่นอนครับ
พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลค่ะ
พี่เปิ้ล
โดยเฉพาะพี่เปิ้ลนะคะ
พี่เปิ้ลนะคะ
พี่เปิ้ล
ชื่อนำหน้าด้วยปอป่า
เอากล้องให้พี่เด่นถ่ายก็ได้
พี่เปิ้ลเนี่ยชอบนัดมาก่อนเวลาตลอด คิวแรกๆก็นัดมา8 โมงเช้ามาถึง8 โมง ถ่ายฉากที่ 5 อย่างเงี้ยนัดมาทำไม8 โมงอ่ะ
อ่ะเร็วๆๆๆเปลี่ยนชุดอ่ะเร็วๆๆเปลี่ยนชุดเร็วๆๆเปลี่ยนชุดคือเขาจะพูดแต่คำนี้คำเดียวอ่ะ
เสียงดังที่สุดในกอง ข้างบ้านก่อสร้างอยู่เจอพี่เปิ้ลไปเงียบกิ๊บ
มีวันหนึ่งมีคิวถ่ายที่อยุธยาต้องลางานด้วย แล้วก็วันพฤหัสเนี่ยขับรถไปพอไปถึง ไม่มีต้องหาคนรับผิดชอบนะ ไม่รู้ว่าเป็นพี่เปิ้ล หรือว่าเป็นพี่ตั้มค่าน้ำมันผมเนี่ย 2,000
เป็นการถ่ายทำที่เร็วที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายละครมาต้องขอขอบคุณยกความดีความชอบให้กับพี่เปิ้ลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีพี่เปิ้ลนะคะ ก็ไม่มีวันนี้หมายถึงว่าพวกเราก็คงจะต้องถ่ายละครกันไปอีกหลายเดือน
พูดถึงทีมงานแหวนทองเหลืองหน่อยนะครับ แต่ละคนก็ เราก็สนิทกันอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็เล่นหัวกันแบบว่า ตีน้อยฟุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความให้เกียรติไม่มีเหลือแล้วนะครับตอนนี้นะ
ทีมงานของเราเนี่ย เป็นอะไรที่ เหมือนกิน ลิโพมา6 โมงเช้ามาทุกคนแบบขยันขันแข็งมาก ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับกองอื่นนะคะ
เป็นทีมงานคุณภาพนะคะวันหนึ่งเหมือนถ่ายนเรศวรเลยค่ะ วันหนึ่งเนี่ยก็ไปถ่ายกาญจนบุรีอีกวันหนึ่งเนี่ยก็ไปถ่ายบ้านโป่งอีกวันหนึ่งเนี่ยก็ไปถ่ายอยุธยานะคะ ต้องขอบคุณคนจัดเบรกดาวน์นะคะ ซึ่งพี่เจี๊ยบหรือเปล่าคะ
ผมไม่รู้มาก่อนเลยอะว่า อ๋อน้องเขาคบใครอยู่หรืออะไรอย่างนี้นะครับคุณแม่ก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยนะคุณแม่ก็มาเฝ้าทุกวันเลยอะเฝ้าทุกวันไม่ไว้ใจผมหรือเปล่าไม่รู้นะ
เมานี่ดีกว่าโปรดิวเซอร์ของเราพี่เจี๊ยบแม่ของเรานั่นเองนะคะช่วงนี้แม่เครียดเหรอคะช่วงนี้แม่รู้สึกดำดำดูหมองเนาะไม่รู้เกิดจากอะไรเหมือนกันเนาะแม่ดูแลตัวเองบ้างเนาะ
ทำงานกับพี่อ้อยแล้วมีความสุขนะฮะ
ใช่ครับผม
แต่คนหนึ่งที่ไม่ทำงานไปด้วยแล้วรู้สึกอึดอัดอ่ะ
ใครครับ
ผู้ช่วยอ่ะผู้ช่วย
ผู้ช่วยเรา
หัวละล้านอ่ะหัวละล้านอ่ะ
หัวละล้านเหรอพี่ป๊อปอยู่ไหน
เออป๊อปไหนดูขอดูบทหน่อยดิขอดูบทมีอะไรโอ้เดี๋ยวนะครับที่บามครับเดี๋ยวนะครับแต่พอเอ็กซ์ต้าเข้ามา
โอ้โหบทมาพร้อม
เติมเลย
นงน้ำน่าจะเสิร์ฟถึงปาก
เรื่องนี้ใช้งานหนักนะให้เราร้องไห้ตลอดเลยอะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพื่อผลงานที่ดีอะเราทำได้
น่าจะเป็นที่แรกเลยที่สอนฟุกหลาย ๆ อย่างนะครับ เรื่องการเป็นนักแสดงที่ดีต้องทำยังไง มีเรื่องหน้าก็เรียกใช้กันบ่อย ๆ นะครับ
ขอบคุณทีมงานนะคะ รวมถึงเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกค่ะ
ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะร่วมงานกับทุกคนอีก
อยากให้ละครเรื่องนี้แบบว่าดัง ๆ เลย รับรองว่ามีคุณภาพมาก ๆ แน่ ๆ ขอบคุณทุกคนมากจริง ๆ ค่ะ
ก็จะจดจำละครเรื่องนี้ไปว่าเป็นละครเรื่องแรก อะไรที่เป็นเรื่องแรกเนี่ยหรือเป็นสิ่งที่หนึ่งครั้งแรกของคนเนี่ยไม่มีวันลืมแน่นอนครับ
เริ่มจากความรัก และเกิดจากความรัก ที่ได้ทำให้เรามาพบกัน มีชีวิตมีคืนและวัน มีภาพทรงจำต่อกันมากมาย
อาจจะนานแล้ว ที่อยู่ด้วยกันมา เกือบจะลืมว่ารักเป็นเช่นไร เพียงแต่รู้ว่าในหัวใจ ชีวิตของเรามีกันและกัน ถึงวันนี้ รักที่มีตลอดมา ถึงวันนี้ แม้ว่ามันไม่ซาบซึ้ง
ก็เพราะ
ในวันนี้ รู้ว่าเรามีสิ่งหนึ่ง
ยิ่งกว่าความรักในใจ
ยิ่งกว่ารักในใจ
มันคือความผูกพัน
สิ่งนี้มันเกิดในใจ
มันคือความผูกพัน
ซาบซึ้งยิ่งกว่าคำใด
สิ่งนี้มันเป็นสิ่งแทนคำทุกถ้อยคำ เรานั้นมีกันตลอดมา
ก็เพราะความผูกพัน สิ่งนี้มันเกิดในใจ
มันคือความผูกพัน
ซาบซึ้งยิ่งกว่าคำใด
สิ่งนี้มันเป็นสิ่งแทนคำทุกถ้อยคำ เรานั้นมีกันตลอดมา
ก็เพราะความผูกพัน สิ่งนี้มันเกิดในใจ
มันคือความผูกพัน
ซาบซึ้งยิ่งกว่าคำใด
สิ่งนี้มันเป็นสิ่งแทนคำทุกถ้อยคำ เรานั้นมี
กันตลอดมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปิดกล้อง ปิดกล้อง ขอบคุณมากทุกๆ คนให้ความร่วมมืออย่างแรงกล้าสำหรับท่านที่เรื่องเยอะจำไว้หมด ไม่ต้องกลัวนะ เราพูดกล่าวกันไว้ตอนนี้ ตามตัวยากมากคิวลำบาก เราใช้คำว่าคิวนรก
มันเหมือนแบบต้องจุดธูปหรือนิมนต์หรืออะไรมาเพื่อที่จะมาทำงานกับพวกเรานะจ๊ะขอขอบคุณที่ยอมทนฟังเสียงรับโทรศัพท์ หรือแอบไม่รับบ้างบล็อกอาจจะมีบล็อกเบอร์แล้วด้วยก็ได้ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่ขอบคุณนักแสดงทุกท่านนะจ๊ะแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานด้วยนะจ๊ะ